สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กู้ภัยสงสัยแตงโมไม่ได้ฉี่แต่หนีบางอย่าง เผยพยายามเอาตัวรอดสุดชีวิต จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากล ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อชัดชัยกิติชัย ซึ่งเป็นกู้ภัยที่มาร่วมภารกิจค้นหาร่างของแตงโมนิดาด้วย เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความไว้ว่า น้องตกน้ำไม่มีสิทธิ์จะว่ายน้ำไหวเลยนะครับ เพราะขาขวาโดนใบจักฟันขาลึกมาก ยาวคืบกว่าครับ น้องน่าจะเกาะเครื่องกลัวตกน้ำ แต่ขาขวาตกน้ำและโดนใบจักฟันขา เลยต้องตกน้ำและหมดสิทธิ์ใช้ขาพยุงตัวเอง ส่วนขาซ้ายก็โดนด้วยเล็กน้อยครับ จากความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนอื่นไม่มีบาดแผลครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้เลยครับ เสียใจครับ นอกจากนี้ยังเขียนต่อในคอมเมนต์อีกว่า สภาพชุดใส่ครบ ไม่ได้ถอดฉี่เลยครับ ใส่ชุดเกาะอกสวมจากบนลงล่าง ถอดยากครับ ไม่ใช่แล้วครับ ผมว่ามีเหตุอะไรบนเรือที่ทำให้น้องต้องหนี วงในเผยข้อมูลสุดช็อกของแซนเพื่อนแตงโมที่อยู่ในเรือวันเกิดเหตุ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเรียกเพื่อนของแตงโมที่อยู่ในเหตุการณ์บนเรือทั้งหมด 5 คนมาให้ปากคำแล้ว นั่นก็คือนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือโป นายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบ นายไพบูลย์ศรีกาญจนานันท์หรือเบิร์ต นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกติก และนางสาววิสาพัฒน์มโนไมรัตน์หรือแซน โดยตำรวจได้ใช้เวลาสอบนานกว่า 4 ชั่วโมง จึงจะแล้วเสร็จ และทั้ง 5 คนได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ ยินยอมให้ตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย โดยการตรวจปัสสาวะ ผลตรวจไม่พบสารเสพติดในร่างกาย โดยนายตนุพัฒน์กล่าวหลังให้ปากคำกับตำรวจว่าขณะเกิดเหตุเรือใช้ความเร็วที่น้อยมากในเรือก็มีชูชีพแต่เราไม่เห็นและทุกคนก็ไม่ได้ใส่ชูชีพ และผมไม่เห็นว่าคุณโมตกน้ำเพราะผมอยู่ที่หน้าเรือ แต่คุณแซนนั่งอยู่ข้างคุณโมน่าจะเห็นผมอยากจะให้สื่อถามคุณแซนมากกว่า หลังจากคุณโมตกน้ำลงไปแล้ว สิ่งแรกก็คือพวกเราทุกคนช็อกหมดเพราะเราคุยกันอยู่แล้วคุณโมก็หายไป ก็ขับเรือวนกลับมาตรงจุดที่ตกลงไป เราวนหาอยู่ 15-20 นาที ผู้หญิงที่อยู่ในเรือก็โทรไปแจ้ง 191 ส่วนตัวผมรู้จักท่าเรือ NBC ซึ่งเป็นท่าที่ผมจอดเรืออยู่ผมก็โทรหาให้เขาเอาเรือออกมาช่วยค้นหาทันทีเพื่อนๆในเรือก็โทรหาอีกหลายคนให้มาช่วยเหลือเป็นสิ่งแรกที่เราทำได้ในวันนั้น งานนี้ชาวเน็ตก็เลยแห่เปิดวาร์ปเพราะอยากจะรู้ว่าคนที่ชื่อเซนที่นายตนุพัฒน์กล่าวอ้าง มีการพูดถึงว่าน่าจะเป็นคนเห็นเหตุการณ์ตอนที่แตงโมตกน้ำ โดยจากการสืบค้นข้อมูลของชาวเน็ตก็ได้เจออินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ซึ่งรูปที่ลงล่าสุดยังมีสาวแตงโมเข้ามากดไลค์ให้ ทั้งนี้ในแต่ละรูปที่ลงก็ดูเหมือนว่าเป็นคนที่มีฐานะในระดับหนึ่งเพราะมักจะใช้ของแบรนด์เนมใช้ชีวิตที่หรูหราและมีบ้านหลังใหญ่โตกว่าหนึ่งคฤหาสน์ และข้อมูลจากวงใน มีการเปิดเผยว่าความจริงแล้วเธอคนนี้ไม่ใช่หญิงแท้แต่เป็นสาวประเภทสองโดยที่บ้านค่อนข้างมีฐานะอยู่แล้วแต่จริงๆไม่ใช่ไฮโซ แค่อยู่กับกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงในสังคม อาชีพที่ทำอยู่ในขณะนี้ก็คือหน้าม้าหรือรับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อแอร์เมส ที่สำคัญเลยนะคือมีวีรกรรมที่ค่อนข้างไม่ธรรมดาด้วยแต่เป็นอะไรนั้นไม่ขอพูดถึง เรามาต่อกันที่เพจ Facebook ดราม่าแอดดิทเผยข้อความจดหมายเปิดผนึกของแหม่มโพธิ์ดำตัวจริง เผยถึงเรื่องแตงโมเผยสื่อบางช่องคนเขาดูออกเตรียมหมดอนาคต เพจ Facebook ดราม่าแอดดิทได้ออกมาโพสต์ข้อความจากจดหมายของแหม่มโพธิ์ดำตัวจริงฝากมาโดยระบุว่า อะอันนี้จดหมายเปิดผนึกจากอีควีนที่ปิดเพจอยู่ฝากมาในภารกิจช่วยเหลือดาราสาวแตงโมนิดา จะเห็นอะไรหลายๆอย่าง อย่างแรกก็คือน้ำใจของหน่วยกู้ภัย นักประดาน้ำ และเจ้าหน้าที่ที่ระดมกำลังกันสุดพลังอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เพื่อช่วยชีวิตในตอนแรกและสุดท้ายจบลงเพื่อกู้ร่างของแตงโมมาให้ครอบครัวทำพิธีทางศาสนา ไม่รู้หรอกสุดท้ายเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และจะจบลงด้วยใครโดนคดีอะไร แต่ที่แน่ๆมีหลายคนบนเรืออาจจะพูดข้อเท็จจริงได้ไม่ครบและเกิดประเด็นมากมาย ที่ตำรวจเขาต้องสืบสวนกันต่อไป แต่ประชาชนเองอยากขอขอบคุณทุกท่านที่มีจิตอาสาที่ร่วมกันช่วยเหลือสุดความสามารถ สื่อบางช่องก็ทำการไลฟ์สดรายงานข่าวอย่างมีจรรยาบรรณและให้เกียรตินี่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสื่อไทย แต่แน่นอนบางช่องก็ยังจมปักอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน ข้อดีก็คือสังคมเขาดูออกและจะไม่ให้การสนับสนุนในอนาคต ท้ายสุดนี้ขอให้แตงโมไปสู่สุคตินะ เหนื่อยมามากแล้ว RIP แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโม ได้เปิดคำขอสุดท้ายที่แตงโมได้บอกกับเพื่อนสนิทก่อนพลัดตกเรือเสียชีวิต แอนนาทีวีพูลได้เปิดในรายการแฉ ระบุว่าได้แชทไปหาแตงโมก่อนเกิดเหตุเพราะจะโอนเงินค่าตัวให้โดยตกลงกันไว้ว่าแอนนาจะดูแลในส่วนงานออนไลน์ส่วนกติกและฮิปโปดูในส่วนงานอื่นๆใช้ชื่อกลุ่มกันว่าโค้งสุดท้ายของอีโม เพราะที่ผ่านมาแตงโมเจอเรื่องราวหนักๆมาเยอะโดยเฉพาะช่วงที่คุณพ่อเสียชีวิตแตงโมเคยพูดว่าปีนี้ภูมิใจที่สุดในชีวิต ไม่เคยปลดล็อกอะไรเท่าตอนนี้ และพยายามเปลี่ยนตัวเองมากๆแต่ทำไม สวรรค์เหมือนไม่ให้โอกาสแตงโมเลย แอนนายังบอกอีกด้วยว่าไม่รู้ว่าแตงโมเป็นหรือไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะเจอแตงโมในสภาพไหนแต่แตงโมซีเรียสเรื่องไม่อยากให้ใครเห็นเวลาไม่สวย เคยเกิดอุบัติเหตุก็ไม่บอกใครแตงโมเคยบอกว่าฉันจะเป็นหรือจะตายถ้าฉันไม่สวยอย่าถ่ายรูปลง อยากขอร้องหากใครเจอแตงโมถ้าไม่สวยอย่าถ่ายรูปที่ผ่านมาชีวิตแตงโมน่าสงสารกว่าที่ทุกคนเห็นเรื่องที่เล่าไม่ได้มีมากมายแตงโมใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นมาตลอดชีวิต เพิ่งจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้าง